สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวชาญคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งฟาดข้าวแบบโบราณพี่น้อง ฟาดข้าวกับบ่าวถาวร บ่าวถาวรลาวฟาดข้าวนี่ครับพี่น้อง แบบโบราณแต่ว่าบ่ใส่ค้อน ลาวเป็นคนแฮงหลายพี่น้อง ลาวบ่ใส่เด้ค้อน ใส่มือโลด จั่งซี้โลด ฟาดแบบโบราณพี่น้อง แล้วก็สิจิ้วไป แล้วบ่มื้อนี้
แล้ว
บ่นี่ฟาดนี่แล้วบ่นี่
แล้วมือ
โอ้ย แล้วมือพี่น้อง นี่ล่ะฟาดแล้วก็สิเป๊กเหล้าไปนำ บ่เป๊กอยู่บ่คุมื้อ
บ่
โอ้ เซาเป๊กแล้ว พี่น้องเบิ่ง ลาวสิโยนเด้อบาด แต่เก่าสมัยตะกี้ สมัยโบราณนี่ มีค้อนพี่น้อง มีค้อนนำคีบแล้วก็ฟาด กับตั่งโบราณเฮานี่ รุ่นใหม่พี่น้อง บ่ใส่เลยค้อนคีบ ใส่มันมือโลด ตะกี้นี่ โอ้ย ใส่ค้อนนี่พี่น้อง แล้วก็ซิดปั๊บ แข่งกันดิพี่น้อง ตีข้าวนอนนา สมัยตะกี้ สมัยคุมื้อนี่รถเกี่ยวพี่น้องพู้น บึ้ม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 อยู่พู้นโลด บ่าวถาลาวตีเทื่อสองเทื่อก็แล้วหมดแล้วพี่น้อง สุดยอด บรรยากาศพี่น้อง ถ้าแม่นผู้มักเป๊กเหล้าก็เป๊กไปนำ ตีข้าวไปนำ หมดมื้อก็บ่แล้วพี่น้องนี่ บรรยากาศอยู่ในดงในป่าพี่น้อง หน้าป่า บ่าวชาญก็มานำรถเกี่ยวพี่น้อง แต่ว่าแวบมาถ่ายคลิปก่อน ถ่ายแต่คลิปมาให้เบิ่ง บ่าวถาลาวว่าลาวสิเอาให้แล้วเลยเด้พี่น้องมื้อนี้ จักสิแล้วบ่แล้ว ปึ๊บ แล้วอยู่ดอก คราวเดียว เอาเพลงตั๋วมาเปิดฟังนำ เปิดหมอลำตั๋ว โทรศัพท์เปิด <laughs> แต่กินเหล้าได้นี่
หมูไปไหนหมด คือบ่อันเอาหมูมานำเนี่ย
หมูกินเหล้า
โอ้
จะคิดยังไงคะ เอาเวลาเอาติดกันแล้ว ตั้งแต่เราตั้ง
ได้บ่10 สอบนี่
จักแล้วบ่ได้ก็
อันนี้ก็บ่เห็นดนแล้วได้อพี่น้องตีเขาก็ได้ เด็กน้อยคู่มือนี่จักสิฮู้บ่ฮู้ เกิดมาก็รถเกี่ยวโลดรถเกี่ยวเขาเอาโลด
โอ้ยว่าดีเนาะมันเกี่ยวข้าวเอาโลด
เนาะก็แม่นตัว สมัยคู่มือเกิดมานี่บ่ฮู้จักนี่ว่าตีเขานอนหน้าเป็นจังได
ว่าดูเตือน
ม่วนแท้ๆเด้เรา บ้านนี้ก็ปืนก็ยิงได้บ้านยิงนกยิงหนู มาปิ้ง ว่า
หนาวนี่
เออ ปีนี้นกก็บ่มีหนูก็บ่มี อึด
ทาง
ตังโบราณพี่น้อง อยู่เฮือนก็ว่ามันยังอยู่ตังโบราณ ตังเขาเอิ้นตังตีเขาแล้วก็มีขวานนี่พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวซันบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งอยู่เฮือนมีอยู่ขวานตีเขา อันนี้อยู่ดงเมืองเตยพี่น้องเมืองโบราณเก่า นี่
ไม่คนเบิ่งแนว
อันนี้คือคู่เมืองนี่พี่น้อง นี่ เป็นคู่เมือง เมืองโบราณเก่า นี่ เป็นคู่เมืองรอบอาณาเขตของ ดงเมืองเตยพี่น้องดงเมืองเตยนี่มันเป็นเมืองโบราณเก่า อยู่อีกฝั่งหนึ่ง แต่ว่าในป่าแถวนี้นี่ ทางนี้อาจจะเป็นป้อมใหญ่ก็ได้ ลงไปนี่ก็เป็นหนองน้ำล้อมรอบพี่น้องเป็นบึงเขาเรียกบึง หน้าแถวคือหน้าบึง ใส่พระหำเจ้าได้มีดาบได้อันอยู่ใส่ อยู่โน่นได้มีดาบได้หยังไหมมีดาบโบราณไหม มีดาบเก้าน่ะ ว่า นี่ ของโบราณที่แถวนี้พี่น้องมืด อาจจะมีฮอด กระดูกคนกระดูกหยังฝังน้ำมันนี่ล่ะแถวนี้เต็มไปหมดเลย กระดูกสร้างก็มีอาหารพี่น้อง เมืองโบราณ กระดูกคนโอ้ แต่ว่าถ้าไปทางอัน สาอีกทางบนบ่อึดพี่น้องกระดูกคนกระดูก สัตว์โอ้ หมอแหกไหโบราณเพียบ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง เข็ดเขียวเด้ตีเขาเข็ดเขียวนี่ <laughs> เขียวเขียว อันนี้ป้าท้าเรายังไม่ทันได้ออกแห้งดินี่
เอาแข้งมันก็ดี
บ่หูคือกัน ว่ากังไม่อึ้งบ่
มี
อืม
มีน้อง
แม่น
น้อง ให้น้ำลึกๆถ้าเขาตั้งที่หรอ
เขาตั้งอยู่บ่
ตั้งนี่ดี
เขาตั้งหมดหรือว่าจังได
ตั้งนี่ดี
บ่ มื้อนี้ท่านได้ ตะเกี่ยวกับท่านได้ไปเกี่ยวอันเขายื่นเขาตั้งน้ำมูพี่น้องเอ้ย นี่กินแตะเขาล่มเย็นนี่รถน้อยก็ได้
ตั้งหมดเหลือแต่เขาลง
<laughs> โอ้ แต่เมื่อวานเลี้ยวท่านได้พ่อเขาตั้งอยู่เย็นนี่
เขาตั้งหมด เขาตั้งหมดแล้วเขาลง
เขาลง ตั้งว่ามี นั่นด้วย
เขาไม่มีงานตั้งดีหรอเดี๋ยวให้เดียวของเรา
อันนี้เขาเอิ้นเครื่องสีเขารุ่นโบราณ
เป็นสีดีด้วยเหรอเพราะว่าฟาดไปเมื่อละ10 สอบ10 สอบ
แม่น
ที่เรียนเลย10 มื้อก็ร้อย เอาพ่อได้ฟาดโดนฟาดได้เดียวกับพ่อ ฟาดนี่มันแรงแดดร้อนนะ ฟาดนี่มันแรงมาเอาไปหานั่นหานี่มันกินหาหมู
พี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้สักนี้แหละพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวชานบ้านเมืองเตยน้ำเนยด้วยครับ คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ